คืนวันศุกร์เสียงหัวเราะและแก้วที่ชนกัน น้ำเมาอาจดูเหมือนเป็นกุญแจสู่ความสนุกและการปลดปล่อย แต่ปัญญาที่ล้ำยุคจากพระคัมภีร์ได้เตือนเราถึงราคาที่แท้จริงของการปล่อยตัวตามใจ คำเตือนจากสุภาษิต พระคำของพระเจ้าในสุภาษิต 20 ข้อ 1 กล่าวอย่างชัดเจนว่า เหล้าทำให้คนปากพล่อย ของมึนเมาทำให้คนเอะอะโวยวาย และผู้ใดยอมให้มันพาหลงเตลิดไปก็ไม่ฉลาด คำสอนนี้สอนเราถึงสองผลลัพธ์ที่อันตราย 1. ปากพล่อย สุราทำให้ลิ้นเราหลวม เปิดเผยความลับ พูดจาทำร้ายผู้อื่น และทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือ 2. เอะอะโวยวาย มันจุดไฟโทสะทำให้เราทะเลาะวิวาท และก่อความวุ่นวายโดยไม่จำเป็น การตัดสินใจที่จะให้มันพาหลงเตลิด ไม่ใช่แค่เรื่องของความสนุก แต่เป็นเรื่องของสติปัญญา เมื่อสติหายไป การตัดสินใจที่สำคัญก็พังทลายลง การปล่อยให้ของมึนเมาควบคุมเรา คือการมอบอำนาจให้มันทำลายเกียรติ ศักดิ์ศรี และความสัมพันธ์ของเรา ดังนั้นคุณจงจำไว้เถิดว่า เรามีทางเลือกเสมอ อย่าแลกเปลี่ยนสติปัญญาอันมีค่าของคุณกับความสนุกชั่ววูบที่ไม่ยั่งยืน แต่จงเลือกสติปัญญา จงเลือกความมีสติ และจงให้พระเจ้าเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณ จงตื่นตัวและรักษาความฉลาดไว้เสมอ